ก็จะพาอาจารย์มาเบิ่งนกนะครับ มา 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 นี่รูปร่างหน้าตามัน ตัวนี้เป็นนกฝึก เอิ้น มีแต่นกฝึกเบิดล่ะครับ อยู่นี่ สี่ขุนพลนะครับ อาจารย์ ก็จะมาแบ่งครับผม เอา เอาลูก เอา นะครับ อันตัวนี้เป็นที่แรกก็เพิ่นก็เล่นหยังก็โจมกับพะเนียดนะครับผม เชลยเพิ่งมีแปดตัวครับอาจารย์ตัวนี้
ว้าว
ผมเพิ่งผูกขาได้อาทิตย์เดียวครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อันผูกขานี่บ่ทันเคยเอาลงดินจักเทื่อนะครับ เพิ่งผูกเนาะครับผม รูปร่างหน้าตาลายมัน เบิ่งลายคักๆ เดี๋ยว ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ อาจารย์ สำหรับค่าโต ค่าโตก็อยู่ที่ 35 ใบแดงเนาะครับ อาจารย์ เป็นนกสายมาเลย์นะครับผม
ว้าว
ตัวนี้เป็นนกป่านะครับผมอาจารย์ ตัวนี้ก็นกฝึกคือกันครับ เพิ่งมีเชลยสามตัวครับผมอาจารย์ ปลาลอยครับอาจารย์ ตัวนี้ยังถ่ายขนอยู่ครับ ขนยังเต็มคอยังอันนั้นอยู่ ครับผม กะเสียงกะตามคลิปเลยครับอาจารย์ แต่ให้มาเบิ่งลายนกเชื่องๆ เลยครับ นก อ๋อ อายุเกือบ 2 ปีนิดๆ เกือบจะ 3 แล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือกันครับ สูสีครับ สามตัวนี่คืออายุไล่เลี่ยกันครับ แต่ว่าตัวนั้นจะอายุหลายกว่าหมู่นะจักหน่อย รูปร่างหน้าตา ต่อไปมานี่ มาเบิ่งอีกตัวหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยว ตัวนั้นค่าตัวอยู่ที่ 20 ใบแดงนะครับอาจารย์ ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ตัวนั้นนกแบบว่าห้าวๆ นี่อีกหนึ่งขุนพลนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลางลงนะครับ เสียงดังๆ ฮ้องๆ เลยครับอาจารย์ตัวนี้ เชลยเพิ่งมีสองตัวนะครับอาจารย์ นกได้อายุเบิดแล้วครับ นกเชื่องๆ ทั้งนั้น ลวดลายหน้าตามันกะประมาณนี้นะครับ นกตัวนี้ตัวใหญ่แฮง ตัวใหญ่กว่าหมู่เลย ถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ 15 ใบแดงนะครับอาจารย์ เป็นนกสองกุกห้อยนะครับอาจารย์ ตัวนี้สองกุกห้อยครับผม เดี๋ยวจะเอาอันนี้ เอามานี่ละ เดี๋ยวสิกลับมา เบิ่งลายชัดๆ ตัวนี้นกอายุ 3 เกือบ 4 ปีแล้วครับ มันก็เลยเชื่องแฮงตัวนี้ คันผู้อันบ่อันนั้นก็นึกว่าลูกผสมพุ่นละแต่ว่าบ่แม่นครับเป็นนกปลาลอยนะครับอาจารย์ ตัวนี้เป็นนกริ้วตันครับผมเสียงกลางกลางๆเลยครับตัวนี้มันสิมีลูกเล่นละแบบว่าคารมบ่ค่อยมีนะครับแต่ว่ามันสิเป็นแบบว่า เอานกเป็นน่ะคลิปมันก็เป็นอันอยู่ในช่องผมนะครับที่ผมมันลงอันเสียงเล็กคารมน่ะที่มันได้เฉลยตัวนั้นล่ะครับแบบว่ามันสิเอานกเป็นน่ะตัวนี้เฉลยหลายกว่าหมู่ครับ20บวกครับตัวนี้ มันอยากเอานกเป็นล่ะครับ นกหลิวตันเนาะครับผมตัวนี้ รับประกันว่าตัน 100% ครับผม บ่ตันนะมันดินหำหอนเฮือนเลยครับ <laughs> ถ้าอาจารย์ท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับอาจารย์ ค่าตัวอยู่ที่27ใบแดงนะครับเรียวตันนะครับผม กะประมาณนี้ครับอาจารย์นกมี4คุณพลนะครับ คุณพลนี่ก็เป็นอันนี้นกดินนะครับนกผูขาตัวนั้นก็ปลาลอยเบิดครับซุ่มนี่ มีแต่ลูกผสมตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าอาจารย์ท่านไหนสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ